สวัสดีครับ สบายขับขี่กับ ISUZU มาชวนคุยเรื่องล้อแม็กซ์หนักหรือเบาดีครับ หนักก็อาจจะดูเหมือนว่าแข็งแรงบึกบึน แต่ก็เพิ่มน้ำหนักให้กับล้อและรถยนต์ เป็นภาระในการขับเคลื่อนแทนที่จะปราดเปรียว เบาจึงเป็นตัวเลือกที่ดีกว่า แต่ก็ต้องเบาอย่างมีคุณภาพ ผลิตด้วยวัสดุที่แข็งแกร่ง กรรมวิธีที่ไฮเทคกว่า ต้องไม่ใช่เบาและบอบบาง การหล่อขึ้นรูปแบบเดิมๆนั้นมีต้นทุนต่ำกว่า แต่ก็ทำให้ล้อแม็กมีน้ำหนักมาก เทคโนโลยีใหม่ๆ ใช้วิธีบีบอัดแท่งอลูมิเนียมอลลอยให้แน่นก่อนมาขึ้นรูป หรืออัดแล้วรีดขณะหมุนอยู่ จึงเป็นล้อที่เนื้อโลหะแน่นแต่เบา และแข็งแรงทนทาน นักแต่งรถและนักแข่งรถจึงชอบแบบนี้มากกว่า แน่นอน ราคาย่อมสูงกว่าครับสำหรับรถยนต์ ISUZU ทั้ง ISUZU D-Max และ All New Mu X เรามีล้อแม็กที่ออกแบบมาสวยงาม เบา แข็งแรงทนทาน ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนให้สิ้นเปลืองอีกก็ได้ครับ สวัสดีครับ